โอเค สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการทำชื่อเซิร์ฟ เอ้ย ไอโมดเซิร์ฟด้านล่างนี่เป็นสีนะ พอดีเพื่อนขอมา โอเคไป เราก็จะไปดูวิธีกันก่อนเข้าที่มาครับวิกิโค้ดสีนั่นเองนะ แล้วก็ อ่ะ เข้ามานี้ เซิร์ฟเวอร์ property อ่ะ โมดมาครับเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหม แล้วก็ อ่ะ U ศูนย์ศูนย์ A เจ็ด นะ ทุกครั้งต้องขึ้นด้วย U ศูนย์ A เจ็ด นะ ถ้าอยากให้เป็นหนาก็ L ไป เอ้ย ตรงนี้ไม่ใช่ทำนี้ อ่ะ ตอนนี้ อ่ะ อ่ะ แล้วก็ U ศูนย์ศูนย์ A เจ็ด อ่ะ ผมเอา เอ่อ อ่ะ U ศูนย์ A เจ็ด นะ แล้วก็ตามด้วยรหัสสี ตามด้วยรหัสสี B สีฟ้า A สีฟ้า หก อ่ะ C อ่ะ ก็ U ศูนย์ A เจ็ด ก็ตามด้วยรหัสสีเหมือนเดิม อ่ะ เอาสีแดงนะ แดง แล้วก็ อ่ะ คิดอะ U ศูนย์ศูนย์ A เจ็ด ตามด้วยรหัสสีเหมือนเดิม คราวนี้เป็นสีเขียวแล้วกัน อ่ะ แค่นี้แหละ ง่ายๆ ง่ายๆ แล้วก็เปิดไป ไปลองดูกัน โอเค พอเปิดมา นี่ ก็จะได้ประมาณนี้นะ เดี๋ยวใครไปเพิ่มเป็นตัวหนังสือขีดเส้นใต้อะไรไง ก็เอาไปดูกันเองนะ ก็เดี๋ยวลิงก์ผมก็จะใส่ไว้ให้ทางใต้ description แล้วกันเนาะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ